ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนนะครับชาวเกษตรกรนะครับที่รักและเคารพทุกท่านนะครับผมสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับคนขับก็เซลเก่งนะครับมาอีกแล้วนะครับวันนี้มารีวิวนะครับ L1 185 นะครับตัวนี้จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้าแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับ18แรงโฟวิลนะครับเกียร์ shuttle นะ สภาพก็เดิมๆครับ ร้านเราจะเน้นรถเดิมๆนะครับ เน้นรถสวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับนี่นะฮะ L1 18 แรงนะครับ ตัวนี้ใช้งานกี่ชั่วโมงครับ
668 ชั่วโมง
668 ชั่วโมงนะครับสภาพสวยๆนะครับ ยางดีนะฮะ ยางดี นี่ครับสีเดิมๆนะครับช่วงท้ายก็สีเดิมๆนะครับ นี่เราไม่ได้ปั่นสีไม่ได้ขัดสีนะครับตัวนี้ก็เป็นสีเดิมๆนะฮะ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้าแท้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะให้เซลเก่งนะครับรีวิวให้ดูนะครับ เอาเลยครับ เกียร์เข้าไหม เข้าปะ อ๋อเดี๋ยว ใส่เกียร์ว่างอยู่ปะ เข้าปะได้ไปเลย โอเค ครับตัวนี้นะครับเป็น L1 185 นะครับ เครื่องยนต์3สูบ18แรงนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ ฉีดยานะครับ ตัดหญ้านะครับแตกลูกข้าวโพดเข้าร่องอ้อยนะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์นะฮะ สามารถใช้งานได้หลากหลายครับแล้วแต่ลูกค้านะครับใช้งานได้หลากหลายเลยนะฮะ สภาพสวยงามมากนะครับ ระบบเครื่องเกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์ดีนะครับ ร้านเราก็จำหน่ายรถเก่าญี่ปุ่นนะครับมีหลายรุ่นหลายราคานะครับ นะครับ ทดสอบไฮดรอลิกหลังครับ เอาวางนะครับเอาปรับเกียร์ซ้ายขวาดูหน่อยครับ อ๋อแสดงว่าสายไฟหลุดเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเช็คให้นะครับ ปั่นวิดีโอครับ นะครับวิดีโอใช้งานได้ปกติดีนะครับ ระบบทุกอย่างนะครับสมบูรณ์นะครับ ก่อนเราจะส่งลูกค้านะครับเราจะเช็คสภาพให้ลูกค้าพร้อมใช้นะครับทุกครั้งทุกคันนะครับ เรามีการรับประกันสินค้านะครับร้านเรานะครับสำหรับคันนี้นะครับเราเปิดราคาไว้ที่ 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญมาทดลองขับ ดูได้นะครับหรือว่ามาดูด้วยตัวเองได้เลยนะครับตัวจริงๆนะครับมีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ ร้านเราก็อยู่ถนนพหลโยธินนะครับเส้นตากฟ้าตาคีนะครับห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ700 เมตรนะครับ ร้านเราอำเภอตากอยู่อำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะฮะอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับเบอร์โทร 0861026521 นะครับ อีกเบอร์ก็ 0930899494 นะครับเบอร์ตัวเก่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ